สมัยนี้นะ ทุกครอบครัวต้องมีสิ่งนี้ติดอยู่ที่บ้านแน่นอนค่ะ เวลาเรามีกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็จะเหมือนมียามอยู่ในบ้านเลยค่ะ เป็น Smart เอ ไอ เลยนะ ที่สามารถตรวจจับได้ทั้งเสียงร้องไห้ ความเคลื่อนไหวเก๋สุดไปเลยค่ะทุกคน
มามี๊มีของมาส่ง
Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มามีหยกและมามีมีของมาส่งมาอีกแล้ว ซึ่งจะบอกว่าวันนี้มีอีกหนึ่งไอเทมค่ะ ที่อยากมาแนะนำครอบครัวยุคใหม่เลย เพราะว่ามั่นใจมากเลยว่าสมัยนี้นะ ทุกครอบครัวต้องมีสิ่งนี้ติดอยู่ที่บ้านแน่นอนค่ะ นั่นก็คือกล้อง Safe and Sound ของทางแบรนด์ Prince and Princess นะคะ ซึ่งตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยนะ เอาจริงๆเลยนะคะ ทุกคนบ้านเราเนี่ยก็คือต้องมีกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าเอาไว้ส่องน้องตอนเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ออกไปธุระหรือไปทำงานค่ะ ซึ่งเวลาเราออกไปนอกบ้านเนี่ยเราก็จะแอบเป็นกังวลใช่ไหมคะว่าน้องๆเนี่ยทำอะไรอยู่ อยู่กับพี่เลี้ยงเล่นอะไรบ้าง อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกำลังทำอะไรอยู่บ้างใช่ไหมคะ เพื่อบางครั้งเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราเนี่ยเราจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนั่นเอง แถมอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความพิเศษที่เวลาเรามีกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็จะเหมือนมียามอยู่ในบ้านเลยค่ะ เวลาที่มีใครแอบเข้ามาในบ้านหรือว่าบ้านเกิดแบบอันตราย เวลาเราไปเที่ยวเราดันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้แบบว่าแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ซึ่งความพิเศษของเจ้ากล้องตัวนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเขาเป็นกล้องอัจฉริยะค่ะ เป็น Smart เอ ไอ เลยนะ ที่สามารถตรวจจับได้ทั้งเสียงร้องไห้ ความเคลื่อนไหว ในกรณีที่น้องๆเนี่ยขยับตัวเวลานอน หรือว่าอยู่ในจุดที่เป็นอันตรายเนี่ยกล้องก็จะส่งสัญญาณเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเปิดแอปดูค้างไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าอย่างกล้องบางรุ่นที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็คือจะต้องเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เนาะเพื่อดูลูก เปลืองทั้งแบตแล้วก็ไม่สะดวกด้วย แต่ว่าตัวนี้นะคะ Safe and Sound เนี่ยก็คือสะดวกมากๆ เพราะว่าเขาแจ้งเตือนตลอดเวลานั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แม่หยกรู้สึกว่าเป็นความแบบดีงามของกล้องตัวนี้เลยนะ นั่นก็คือความละเอียดคมชัดของเขาเนี่ยถึง สอง เค กันเลยค่ะทุกคน สามารถซูมดูได้แบบไม่มีแตกเลยทั้งถ่ายตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ยแม้กระทั่งที่มืดเนี่ยก็ยังคมชัดตลอดเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือกล้องเขาเนี่ยประมวลผลภาพไวมากเลยนะ ไม่มีกระตุกเลยค่ะ อย่างเราเนี่ยเปิดดูจากมือถือทีไรเนี่ยก็คืออุ่นใจตลอดเลยค่ะ กล้องตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อง่ายๆผ่านแอปได้เลยค่ะด้วย Wi-Fi นะ ก็บอกเลยว่าที่สำคัญแอปของเขาเนี่ยก็คือใช้งานง่ายเข้าใจง่าย เวลาเราออกไปข้างนอกแล้วส่องน้องเนี่ยค่ะ ก็สามารถดูได้แบบเรียลไทม์เลย หรือว่าเราจะกลับมาย้อนดูย้อนหลังอีกรอบนึงก็ได้ อย่างเช่น กรณีที่คุณพ่อแอบวางลืมของไว้อะไรเงี้ยเราก็มาหาได้เลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนอกจากการที่เอาไว้ดูน้องได้แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ยังสามารถส่งเสียงมาทักทายน้องๆผ่านกล้องได้อีกด้วยนะคะ น้องๆสามารถพูดคุยตอบโต้ได้เพราะว่าตัวนี้นะก็เป็นตัวที่มีไมโครโฟนในตัวเลยค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถอัดทั้งวิดีโอหรือว่าถ่ายรูประหว่างที่คุยกับลูกได้ด้วย แล้วก็เป็นการแบบว่าส่งรูปไปทักทายญาติพี่น้องได้อีกด้วย ก็คือว่าเลิศสุดเก๋สุดไปเลยค่ะทุกคน ตัวนี้อย่างที่แม่หยกบอกเนี่ยแหละก็คือความคมชัดของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ สองเค เนาะก็คือเลิศสุดมากๆ ก็คือภาพคมชัดแน่นอนค่ะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ความจุสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเก็บความจำไว้ดูกันยาวๆได้เลยจ้า แต่ว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยอยากอัปโหลดเป็นออนไลน์เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ สามารถจัดเก็บผ่านคลาวด์แล้วก็ดูย้อนหลังได้ถึง สามสิบ วันกันเลยทีเดียว แต่ว่าในส่วนนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะต้องมีค่าบริการแยกตั้งหากนะคะ บ้านเราเนี่ยเลือกใช้กล้องวงจรปิดตัวนี้นะคะ เพราะว่าเอาจริง ๆ เลยราคาเขาเนี่ยมิตรภาพมากๆ แล้วก็ถ้าคุณแม่ลองคิดดูนะ ถ้าสมมติเราต้องไปติดระบบกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบจริงจังเนี่ยค่ะ ก็อาจจะแพงแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวกล้องเนี่ยไปไหนมาไหนได้ แต่อย่างกล้องตัวนี้นะ เราก็บอกเลยว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าเขาเป็นสายแบบเสียบไฟบ้านนั่นเอง ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย คุณแม่สามารถปรับเปลี่ยนมุมได้ตลอดเวลาเลย เกิดมุมที่วางแล้วไม่ถูกใจอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับมุมไปได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ เอาจริง ๆ เลยนะคะ คุณแม่ตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าแค่บ้านที่แบบว่าออกไปทำงานแล้วอยากติดอย่างเดียวนะ บางทีเราเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยค่ะ จะต้องอยู่ติดกับลูกตลอดเวลาเลยเนาะ เวลาลูกหลับเนี่ยเราก็จะแบบแอบไปทำงานบ้านบ้าง แอบไปกินข้าวทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็รู้สึกว่าถ้ามีตัวเนี้ยเนี่ยก็คือจะปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจมากเลย อย่างบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่หลายจุดมากไม่ว่าจะเป็นห้องกินข้าว ห้องนอน ห้องของเล่น จุดแต่งตัวหน้าห้องน้ำก็เรียกว่ามีครบทุกมุมเลยค่ะ เวลาแม่ออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยแม่ก็แอบส่องหาดูลูกตลอดเวลาเลย แล้วตัวนี้นะคะพิเศษมากก็คือเขาสามารถแชร์ access ให้กับสมาชิกในครอบครัว แล้วก็เชื่อมต่อได้พร้อมกันไม่จำกัดจำนวนเครื่องเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว้าวมากดีมากจริงๆนะ ก็แบบเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็แบบให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยมาเชื่อมด้วยก็ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะเราจะบอกว่าตัวเนี้ยก็คือราคาไม่แรงเลยจริง ๆ ใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดดีๆสักตัวที่สามารถเป็นหูเป็นตาให้เราได้เนี่ยแม่หยกก็ขอแนะนำ Safe and Sound ของทางแบรนด์ Prince and Princess ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างตรงนี้เลยนะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยอยากเข้าไปดูอยากไปสัมผัสของจริงเนี่ยก็สามารถเข้าไปทดลองใช้ที่ร้าน Baby Gift ทุกสาขาเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกบ้านนะ ใครใช้แล้วชอบก็มาคอมเมนต์เมาส์มอยกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย